หนังสือเป็นการสะสมความรู้และทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ได้สร้างมาทำมาคิดมาแต่โบราณกาล จนทุกวันนี้ หนังสือจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นคล้ายๆธนาคารความรู้และเป็นออมสินเป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ก้าวหน้าได้โดยแท้
ถ้าจะบอกว่ารักในหลวงนี่เชยแบบไม่ทราบนะแต่ผมรักในหลวงมากๆนะฮะท่านก็เหมือนพ่อที่ คอยตักเตือนเวลาเราเพลิดหลงไปบ้างหนังสือเป็นออมสินเป็นประโยคที่ผมว่า น่ารักแล้วก็คมคายมากๆสำหรับผมนะฮะเพราะว่าการอ่านหนังสือคือการสะสม ความรู้ความเข้าใจ วันหนึ่งอ่ะเมื่อเราอ่านหนังสือมากๆเข้าอ่ะมันก็เปรียบได้เหมือนกับการที่เราค่อยๆสะสมเงินอยู่ในออมสินเนี่ยผมคิดว่าผมเป็นคนหนึ่ง นะครับที่ยืนยันได้ ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันมีคุณูปการ ที่มหาศาลต่อชีวิตจริงๆผมเกิดในครอบครัวแบบ พี่น้องผู้หญิงเยอะครับก็เลยเข้ากับเขาไม่ค่อยได้ ก็พยายามจะหาโลกของตัวเองบังเอิญมาเจอ หนังสือซึ่งเป็นโลกใหม่ที่ผมไปเจอแล้วผมรู้สึกสบายใจมาก ผมต้องอ่านหนังสือก่อนนอน ในหนังสือมันคือภาพจำลองของการแบบ เรียนรู้เรื่องคนน่ะเรื่องมนุษย์เรื่องโลก หนังสือเป็นเพื่อนสำหรับผมแน่นอนเลยเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนรักเลยล่ะ